สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ตามไปดูบ้านเกิดกิตติ สิงหาปัดกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย ถือเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวแถวหน้าอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกิตติ สิงหาปัด ซึ่งเป็นผู้ที่คลุกคลีในวงการข่าวสารมากกว่า 14 ปี กระทั่งได้ก้าวขึ้นมาอ่านข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์ จนเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก่อนหน้านี้วูดดี้ได้เดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ประกาศข่าวชื่อดังคนนี้ โดยกิตติ สิงหาปัดได้พาชมบ้านที่ขอนแก่น ซึ่งเขายอมรับว่าด้วยงานที่รัดตัวทำให้ปีปีหนึ่งกลับมาที่บ้านแค่เพียง2 ครั้ง ส่วนบางปีก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลย จึงทำให้เขารู้สึกผิดมากจนถึงทุกวันนี้ แต่ครั้นจะทิ้งงานบางคืนไปก็ไม่สามารถทำได้ กิตติเริ่มเล่าให้ฟังว่าอาชีพทำข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุด เพราะมันคือการอยู่กับความจริง โดยเขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้ เพราะมาจากครอบครัวชนบท เขาเป็นคนบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีเส้นหรือมีสายอะไร แล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเอง เพราะงานนักข่าวเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองจริงๆ นอกจากนั้นกิติยังพูดถึงรายการข่าว 3 มิติอีกว่า ในช่วงแรกๆที่มาทำรายการนั้นยังมีความเกรงอยู่บ้าง เพราะต้องไปชนกับรายการข่าวอีกช่องหนึ่งจึงต้องคาดการณ์ว่าช่องอื่นเล่นประเด็นแล้ว รายการเราจะเสนอประเด็นอะไร แต่เมื่อทำรายการไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มหายเกร็ง เพราะมองภาพว่าเป็นรายการคนละแนวกัน ส่วนมีคนสงสัยว่ากิติจะไม่กินเส้นกับสรยุทธสุทัศนจินดาหรือไม่ เพราะทั้งสองคนมาสายงานเดียวกัน เป็นคนข่าวแถวหน้าของประเทศกันทั้งคู่ ซึ่งงานนี้กิติได้ตอบว่าไม่มีปัญหากันแน่นอน และการที่ช่อง3มีนักข่าวเก่งๆ ดังๆ ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเอกลักษณ์บุคลิกของแต่ละรายการไม่เหมือนกัน ซึ่งผู้ใหญ่ของช่องก็คงเห็นถึงความแตกต่างในจุดนี้แล้ว พร้อมกันนี้กิติยังปฏิเสธว่าไม่เคยตอกไข่ใส่ข่าวเลย และเป็นสิ่งที่ตนนั้นเกลียดที่สุด ซึ่งหากใครทำเช่นนั้นก็คงทำได้ไม่กี่วัน คนก็ไม่พูดถึงกันแล้ว พร้อมกับย้ำว่าความเชื่อถือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำข่าว ซึ่งเขาก็สอนนักข่าวรุ่นใหม่ๆเสมอ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ